พามาดูเบื้องหลังถ่ายงานที่บ้านตัวเองกันค่ะทุกคน เป็นทุกอย่างให้เพื่อนแล้ว โดนเพื่อนใช้งานอีกแล้วว่ารอบที่แล้วเป็นตากล้องวันนี้ต้องเป็นนางแบบให้มันค่ะตัวการก็คือไอ้นี่ค่ะอยู่ๆก็มาดูดฝุ่นให้คือมาทำความดีเป็นข้อแลกเปลี่ยนไง ดูออกเลยเขาว่าเขาชอบดูดฝุ่น เมื่อเพื่อนบอกว่าขนรองเท้ามาไม่เยอะนะคะ ก็คืออย่าเชื่อมันค่ะ ไม่เยอะเท่ากับมันขนมาทุกคอลเลคชันเลยค่ะทุกคนดูมันดูมันทำหน้าตาเยาะเย้ยนะคะไอ้นี่ก็เป็นเพื่อนกวางนะคะ นางขายรองเท้าอยู่กับแฟนจ้าช่วยกันทำมาหากินสุดๆส่วนสภาพเจ้าของบ้านก็คือประมาณนี้ค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ทำผมเลยกวางก็ถามนะทำไมเอารองเท้าแบบเดิมมาถ่ายอีกรอบที่แล้วก็มาถ่ายไปแล้วนี่นางก็คืออยากมาถ่ายซ้ำนะคะ เพราะว่าวิดีโอหมดแล้ว กวางก็บอกให้มันขยันถ่ายวิดีโอลง TikTok เยอะๆนางก็คือขนมาแบบจัดเต็มมากและรองเท้าพวกนี้เป็นรองเท้าแฟชั่นที่ขายดีมากเอามากี่รอบก็คือหมดไวมาก ถ้าใครดูคอนเทนต์แรกๆจะบอกว่าพวกนางถ่ายรูปกันไม่ค่อยเป็นเลย กวางก็คือต้องช่วยเพื่อนถ่ายรูปนะคะ ส่วนรอบนี้นาง skill up level กันไปแล้วก็คือไม่ต้องสอนแล้ว แต่ว่าก็คือต้องมาเป็นนางแบบให้พวกมันแทนค่ะ รอบนี้มันเอารองเท้าไซส์39มาเพื่อกวางเลยออกมาลองซ้อมใส่ก่อนนะก็คือสวยนะเนี่ยแต่ฉันไม่ค่อยใส่รองเท้าแนวนี้ไงแต่ก็คือเป็นนางแบบอะจะรองเท้าแบบไหนก็คือต้องใส่ให้ได้ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ชุดก็คือเข้ามากกวางก็ยังไม่ได้ทำการแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ให้เพื่อนถ่ายวิดีโอรองเท้าเก็บสต็อกไว้ก่อนนะ ถ้าใครอยากได้รุ่นไหนก็กดดูที่ตะกร้าได้เลยนะ อยู่ซ้ายมือจ้าอ่ะลูกศิษย์ฉันเองฉันก็คือปั้นเรียบร้อยแล้ว skill นางก็คือ up level จริง ๆ ไม่ต้องสอนจัดองค์ประกอบรองเท้าสวยขึ้น ส่วนไอ้นี่กวางก็มาใช้มันรีดผ้านะคะ เพราะว่ากวางก็จะใช้มันเหมือนกัน กวางก็มีงานถ่ายแบบกางเกงด้วยนะคะ ถามว่าอยู่บ้านทำอะไรบ้างก็คือรับถ่ายแบบเสื้อผ้านะคะถ่ายงานรีวิวเอยอะไรเอยออกแบบอยู่บ้านก็คือสามารถทำงานอยู่บ้านได้หมดเลยเพื่อนกวางก็คือใช้ง่ายนะ ให้ทำอะไรก็คือทำหมดเลยก็คือต้องทำแหละเพราะมึงมาถ่ายงานที่บ้านกูไง ส่วนแฟนเพื่อนกวางก็คือถ่ายงานวนไปค่ะ เออเขาจัดสวยนะทุกคนเป็นยังไงล่ะ ถ้าเป็นช่วงแรกที่บ้านกวางก็คือคงเอารองเท้าสามคู่มาเรียงกันแล้วก็ถ่ายอะไรแบบนี้แหละ อันนี้ก็คือดูมีความ create มากขึ้น ส่วนอันนี้ก็คือหาทำมากก็จะหมุนไฟสปอตไลท์บอกว่ามึงเดี๋ยวกูอุ้มให้ กูอุ้มไหว คือปกติกวางเป็นคนแรงเยอะนะทุกคน อันนี้คือยกไม่ขึ้นนะบวกกับขำด้วยอะแบบอยากจะโชว์ skill ความถึกตัวเองสักหน่อยแต่ก็คือไม่รอดค่ะ ถึงมีเก้าอี้มาแล้วบอกว่ามึงเดี๋ยวกูอุ้มลง <laughs> ก็คือไม่รอดอยู่ดีกูตลกตัวเองมากล่าสุดมันก็คือสอน pose แล้วนะ เป็นผู้ชายขาสวยเท้าสวยมากกวางก็บอกมึงไม่ต้องมาสอนมึงก็ใส่เองด้วยสอนอย่างเดียวธรรมดาไปมึงก็คือใส่ถ่ายรูปเลย ก็คือมันก็คือใส่รองเท้าไซส์39ได้นะ ดูดิมันเป็นคนเท้าสวยอะหลังจากที่เพื่อนสอน pose เสร็จนะคะ ก็มาถ่ายเอยอะไรเอยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราขายรองเท้าเราก็ต้องพยายามดึงสินค้าให้เด่นขึ้นนะ ส่วนฉากนี้เราก็คือสลับกันสอนดูสองคนน่ะ สลับกันไปสลับกันมาว่ามึงต้องทำแบบนี้นะ มึงต้องหมุนแบบนี้นะ อะไรแบบนี้ กวางคิดว่างานถ่ายแบบที่ยากที่สุดสำหรับกวางก็คือการถ่ายรองเท้าค่ะ คือกวางก็รับถ่ายรูปถ่ายสินค้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่กวางจะถ่ายแบบเสื้อผ้าไง พอมันมีงานรองเท้าเข้ามา คือกวางรู้สึกว่ามันถ่ายยากมาก เพราะว่าก็ต้องแต่งตัวให้สวยให้มันเข้ากับชุด แล้วทำยังไงให้รองเท้ามันเด่นกว่าเสื้อผ้า คือมันแบบยากสำหรับกวางมากตอนนั้นที่เคยรับถ่ายมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือถ่ายงานเพื่อนก็คือไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นคือที่รับถ่ายสินค้ารองเท้าให้ลูกค้า คือแบบเครียดมาก กลัวแบบลูกค้าไม่ถูกใจแต่ลูกค้าก็คือชอบนะคะ งานที่กวางถ่ายรองเท้าไปให้ลูกค้า แต่นี่ก็ช่วยเพื่อนถ่ายงานก็คือสนุกดีค่ะ ก็เหมือนฝึก skill ตัวเองขึ้นด้วย อันนี้รองเท้าคือสวยทุกรุ่นเลยอะถ้าถามว่าเบื้องหลังอนาถไหมก็คืออนาถนิดนึงค่ะ คือแบบจากผู้ชายถ่ายรูปไม่เป็นถ่ายรูปไม่เก่ง ก็คือการทำอะไรแบบนี้มันก็ต้องฝึกฝนไปอะเนาะไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรก อันนี้กวางก็ถ่ายทอดวิชาให้เพื่อนอยู่นะคะ กวางก็สอนว่าอย่าถ่ายมุมกดนะ ถ่ายรูปยังไงให้ขายาวก็พยายามบอกเทคนิคมันนะคะ เพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือเทคนิคของกวางก็คือพื้นน้อยๆอยู่ตรงกลางบางทีก็คืองัดบ้างอะไรบ้างก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมีต่อ EP